ของเขาคอยเรา ตาเอาของมา เอาของมา
เก็บบางส่วนซึ่งก็ไปเยอะแล้วมาถ่ายไม่ทันนะครับผม
คุณตา ตาเอาตัวไป
ตามมาส่งตามมาส่งกันครับวันนี้ดูเลย
รอจับมือลูกแล้วแปะมือน้อง
เป็นไงสนุกไหมครับวันนี้สนุกไหมครับสนุกไหม
สนุกค่ะ
สนุกมากนะโอ้โหเต้นน่าดูเลยนะเราอะโอ้
ค่ะนี่เพื่อนหนูค่ะ
สวัสดีครับนะครับ วันนี้มาดูกันสนุกมากเลยนะ โอ้โหเนี่ย ไปดูคลิปนะเต้นแอบเต้นถ่ายแอบเต้นอยู่ ฮะ ได้แล้วเหรอ โอ้ตื่นเต้นกันเลยอ่ะโอ้ตื่นอารมณ์ลงมาลงรถลงรถใจเย็นใจเย็นโอ้โหได้ถ่ายกันเลยอันดีใจมากเลยยังไงจะเป็นลมนะคุณยาย ถ่ายกี่รอบแล้วเนี่ยถ่ายกี่รอบแล้ว
โอ้ยเขาไม่ขี้ไข่เขาถ่ายหลายรอบเขาถ่ายรอบเดียวเลยเอาไปทำอะไรนักหนาล่ะ แค่คลิปนี่ก็ไม่รู้จะลงอะไรลงอะไรรู้อยาก
อ่ะหลบหลบหลบเร็วหลบเร็ว รถจะออกแล้วระวัง รถจะเลี้ยวทางนี้เรารถเลี้ยวรถเลี้ยวระวังระวัง ใครจะถ่ายก็ต่อคิวนะครับต่อคิว จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
ถ่ายไหม
ดู
ต้องมาแล้วไหมถ่ายป่ะลูก
ระวังมอหลังกินก้นนะระวังมอไซค์ ตัดก้นเนี่ยชนก้นเอา บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับผม ไว้ข้างหน้าถ่ายรูปกันเนาะ
กลัวว่ะ
ไว้ข้างหน้าไว้ถ่ายกันเนาะบ๊ายบายครับ วันนี้เราไม่ถ่ายครับผมไว้งานหน้าครับ เดี๋ยวเขาจะไปแล้วครับผมเดี๋ยวเราก็พบกันใหม่นะครับผมในวันพรุ่งนี้นะครับผม นะครับพรุ่งนี้ก็แจ้งวัฒนะนะครับผม ระวังนะครับระวังนะครับผม ระวังนะครับระวังนะครับระวังระวังระวังหลบหลบหน่อย โอ้รถไปแล้วรถบันทึกไปแล้วรถ จากวัดคอยไปแล้วครับผม บ๊ายบายแล้วบ๊ายบายครับไปแล้วครับไปแล้วครับระวังนะครับ
แค่นี้แหละพรุ่งนี้ไปไหม
ไปค่ะ
ศูนย์ราชการนะเจอกัน
รู้หมดทุกคนเลย บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ